พ่ออยู่ไหนเนี่ย เอ้า พ่อไม่อยู่แล้วใครจะจ่ายเงินเดือนพนักงาน ใครจะจ่ายเงินเดือนพนักงาน พนักงาน
อยู่ในธุรกิจแบบนี้ต้องเป๊ะนะครับ ถึงจะรอด คุณพ่อเขาถึงใช้ FlowAccount ใช้จ่ายเงินเดือนพนักงานได้อย่างรวดเร็ว เพราะเชื่อมต่อกับแอป K PLUS SME อยู่ที่ไหนก็จ่ายเงินเดือนได้ หายห่วง ส่งใบเสนอราคา ทำใบกำกับภาษี บริหารสต็อก ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ทันใจลูกค้า โหลดเลย รับรอง รอด